ความรับผิดชอบหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะมากจนล้นมือ งานหลายชิ้นในเวลาเดียวกัน เออว่ะตรงคือแบบว่าตรงหลายอย่างอยู่แต่เขารู้จักมาจริง ๆ เลยนะ ก็คือแบบปกติจริงอาจจะไม่ใช่สายดูดวงอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบว่าเออว่ะมันเลิศที่จริงแล้วว่าหญิงไม่ใช่สายมูมาตั้งแต่แรกนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเราโตขึ้นเราได้ใช้ชีวิตแล้วก็ในเรื่องของการทำงานด้วยเนาะบางอย่างอะที่เราทำแล้วมันดูเหมือนจะ work มันก็ไม่ work สักทีจนแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลองมูแล้วก็ได้ปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นค่ะ แล้ววันก่อนนะคะหญิงไปเจอเว็บนี้มาเขาดูได้ทั้งไพ่ยิปซี ดูลัคนาราศีแล้วก็พวกพื้นดวงอะไรพวกเนี้ยแล้วมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะ เพราะว่าหญิงอ่ะก็เพิ่งมารู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรจากที่นี่เลยค่ะ แล้วที่เนี้ยเขายังดูฤกษ์แต่งงาน วันดี วันเสีย ดูดวงเนื้อคู่หรือว่าเสี่ยงเซียมซีก็มีนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะดูดวงกับหมอดูส่วนตัวก็จองที่นี่ได้เลย แล้วยิ่งเห็นหลายคนชอบใช้วอลเปเปอร์เสริมดวงใช่ปะเอามาตั้งหน้าจอมือถือแล้วช่วยเป็นที่พึ่งทางใจทำให้รู้สึกดีขึ้น ที่เนี่ยเขาก็มีให้เข้ามาโหลดได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบดูดวงหญิงแปะพิกัดไว้ให้ที่เซียนดวงเลยสำหรับสายดูดวงหญิงว่าที่เนี่ยมีครบเลย